การดำเนินงานการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ สามารถวิเคราะห์ศักยภาพและโอกาส วางแผนการผลิตที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด จะทำแผนธุรกิจการเกษตรรายสินค้า ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงิน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่จำเป็น ใช้กลไกการบริหารงานระหว่างระดับพื้นที่และส่วนกลาง ขับเคลื่อนการดำเนินงานและพัฒนาภาคการเกษตรให้บรรลุเป้าหมาย เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีรายได้เพิ่มขึ้น 180,000 บาทต่อคนต่อปี จากการประชุมคณะทำงานโครงการได้คัดเลือกบ้านนาสารหมู่ 6 ตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการ มีครัวเรือนทั้งสิ้น 360 ครัวเรือน ประชากร 709 ราย แยกเป็นชาย 306 ราย และหญิง 403 ราย บ้านนาสารหมู่ 6 มีพื้นที่ประมาณ 2,800 กว่าไร่ ประชากรส่วนใหญ่รับราชการ เพราะหมู่บ้านอยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอหนองกรุงศรีเพียง 1 กิโลเมตร นอกจากนั้นประกอบอาชีพเกษตรกรรมมากกว่า 140 ครัวเรือน และรับจ้างทั่วไป มีการใช้ที่ดินทำการเกษตร 2,640 กว่าไร่ ประกอบกิจกรรมดังนี้ อันดับ 1 ปลูกพืชไร่เช่นมันสำปะหลังและอ้อย 1,400 กว่าไร่ อันดับ 2 ปลูกข้าว 1,200 กว่าไร่ อันดับ 3 ปลูกผักและไม้ผลไม้ยืนต้นอื่นๆ ประมาณ 19 ไร่ ส่วนแหล่งน้ำทำการเกษตรนั้นต้องอาศัยน้ำฝน เกษตรกรจะมีการขุดบ่อเก็บน้ำตามไร่นา บางรายจะมีการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อใช้ทางการเกษตรด้วย ในการจัดเวทีระดมความคิดเห็นเพื่อทบทวนแผนหมู่บ้าน พบว่าส่วนใหญ่จะเป็นแผนพัฒนาในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ทางคณะทำงานจึงได้เสนอให้หมู่บ้านร่วมกันคิด เพื่อให้ได้มาซึ่งแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยใช้กระบวนการวิเคราะห์ชุมชนแบบมีส่วนร่วม หรือ AIC ร่วมกับการวิเคราะห์ศักยภาพของหมู่บ้าน โดยหาจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคสรุปได้ดังนี้ จุดแข็ง ชุมชนมีความเข้มแข็งมีการคมนาคมที่สะดวกสบาย มีที่ดินเป็นของตนเอง อยู่ในเขตชุมชนเมือง มีความขยัน มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และมีการรวมกลุ่ม ส่วนในด้านจุดอ่อนนั้น ทุนไม่เพียงพอ ขาดแคลนแรงงาน สูงอายุ สุขภาพไม่แข็งแรง วัยรุ่นติดยา ทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรม โดยเฉพาะดินและป่า คนหนุ่มสาวไปทำงานต่างจังหวัด แหล่งน้ำไม่เพียงพอ และยังขาดความรู้ด้านการผลิตพืช ส่วนด้านโอกาสได้รับเงินทุนสนับสนุนกิจกรรมการปลูกผักและเห็ดจากกองทุนหมู่บ้าน มีเงินกู้จากธกส.มีการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน ได้รับงบประมาณจากอำเภอในการขุดเจาะบ่อบาดาล มีการคมนาคมสะดวกไฟฟ้าสะดวก ได้รับสนับสนุนจากภาครัฐส่งเสริมการปลูกผักปลอดภัย ส่วนในด้านอุปสรรค ดินเสื่อมคุณภาพ น้ำไม่พอใช้ในการทำการเกษตร สภาพอากาศแปรปรวน ฝนไม่ตกตามฤดูกาล โรงเรือนกลุ่มผักแปลงใหญ่นาสารผุพัง ปัญหาการลักเล็กขโมยน้อย ปัญหาเรื่องโรคและแมลง ขาดเทคโนโลยีและเครื่องจักรที่ทันสมัย บางช่วงเวลาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ และปลูกได้เฉพาะฤดูกาล ในการดำเนินงานนั้นมีตัวแทนในการขับเคลื่อนโครงการร่วมบูรณาการกับหน่วยงาน ดังนี้ ทั้งผู้นำหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมอดินอาสา และปศุสัตว์อาสา จากการวิเคราะห์ข้อมูลศักยภาพของหมู่บ้าน พบว่าเกษตรกรมีการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ผักนาสารกรีน ตำบลหนองกรุงศรี เพื่อบริโภคและขายสร้างรายได้ และยังได้รับงบประมาณจากหน่วยงานของภาครัฐสนับสนุนโรงเรือนและปัจจัยในการผลิตผักและเห็ด ซึ่งมีการทำสัญญา MOU ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายในราคารับประกัน ถ้าหากว่ากลุ่มสามารถผลิตได้คุณภาพและปริมาณที่เพียงพอ ก็จะสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ดังนั้นแล้วหมู่บ้านจึงเสนอให้ผักและเห็ดของบ้านนาสารเป็นสินค้าที่ต้องเพิ่มมูลค่า และยังสามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ประจำถิ่นที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและชุมชนต่อไป โดยโครงการที่ทางชุมชนเสนอประกอบด้วย 1. โครงการส่งเสริมพืชผักปลอดภัย และพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์ประจำถิ่น 2. โครงการสนับสนุนบ่อบาดาลโซลาร์เซลล์ 3. โครงการพัฒนาการปลูกพืชเพิ่มมูลค่า 4. โครงการผลิตพืชผักปลอดภัยด้วยเกษตรอัจฉริยะ ส่วนแผนธุรกิจที่หมู่บ้านผลักดันคือ โครงการสนับสนุนบ่อบาดาลโซลาร์เซลล์ ซึ่งมีความประสงค์ขอรับการสนับสนุนจากสถาบันการเงินต่างๆ จากทุกๆ โครงการที่เกิดมาเกิดจากความต้องการของชุมชนที่ร่วมคิดร่วมทำและร่วมรับผลประโยชน์ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อเพิ่มรายได้ และพัฒนาเกษตรกรให้อยู่ดีกินดี มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป ขอขอบพระคุณค่ะ